ขาวจูนผุ่น ดอกอวบๆ สวยๆ อ้วนๆ มาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า จะพามาตัดขาเห็ดพุ้น ขออนุญาตเทได้เด้อบัดเทื่อนี้ พุ้น จักแม่นหยังต่อแม่นหยังหมุนอุ้ยปุ้ย ตัดขาเห็ดให้มันแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้า กลับไปบ้านมันจั่งสิบ่ได้อัน มันสิบ่ได้ยาก จะต้องไปซื้อของต่ออีกอยู่ พุ้นน่ะ สุดยอดเลยบ่จ้า สุดยอดเลยบ่ พุ้นน่ะ ขาเห็ดน่ะ ดอกเห็ดน่ะ พุ้นน่ะ เฮ้ย มาตัด มาตัดให้มันแล้ว นั่ง 90 องศาตัดขาเห็ดเลยจ้ะ ตัดไว้ในป่า ถิ่มไว้ในป่า เพิ่นจั่งสิได้เกิด ทั้งเห็ดมันปู ผสมประสานกันสับลาบอยู่จ้ะ งามอยู่เห็นว่าก็ได้ อันนี้หาได้หน่อยเดียว พามาตัดขาเห็ด ตัดขาเห็ดถ่าน้องสวย จักน้องไปทางใดดอก ป่าอยู่ในป่าอยู่พะนะ เจ้า พามาตัดขาเห็ดสุดเด้อ งามก็ยังอยู่เห็นว่าก็ได้ ทั้งเห็ดมันปู เห็ดเผิ้งเกาลัดนี่ ดอกเต็มสับลาบอยู่ ทั้งดอกเฒ่าดอกบ่เฒ่านะจ๊ะเนาะ ส่วนมากฝรั่งเขาเจ้าสิบ่กิน แต่ว่าพวกเฮานี่เว้ย เอาเสยแล้วจะแซ่บเสย อันนี้จะเอารังผึ้งมันออกนี่ บ่ เวลาลอกรังผึ้งมันออกแล้ว ก็สิเหลืองสวยขาวจั่งซี้ ได้ทั้งเห็ดเผิ้งเกาลัด ทั้งเห็ดมันปู ทั้งเห็ดนาแล เห็ดน้ำหมากกันละจ้ะ ดอกแดงๆ ถุงมือบ่ใส่แหล่ปิดปี นี่ก็จนว่าแตก พุ้นน่ะ ขายาวๆ หมานอยู่ มื้อนี้หมานอยู่ ขนาดคนเข้าป่าแตกสาดๆ อยู่ คนเต็มป่าอยู่พี่น้องเอ้ย ซอยใดซอยใดก็มีแต่รถจอด แต่ว่าผู้ใดเข้ามาเขาก็ได้เห็ดกันซุคนนั่นล่ะ ขนาดว่าเห็ดบ่ได้ออกเต็มที่เด้นี่จ้ะ ขนาดว่าฝนตกแค่ 2 มื้อหนึ่ง แต่ว่าฝนตกคักๆ นั่น 2 มื้อ แต่ว่ามันก็รินก็ปล่อยก็มีอยู่เนาะจ้ะเนาะ มันยังบ่เต็มที่ คือจั่งตกแฮงๆ หว่าง 2 มื้อ โอ้ อันนี้ก็ นั่งไปนั่งมาคือจั่งนั่งหันข้างกับพวกเจ้า เบิ่งแน่นี่ เห็ดเผิ้งเกาลัดนี่ขาเพิ่นอวบขนาด พุ้นน่ะ โอ้ย โตเต็มที่ขนาด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สวยงามอีหลี อวบขนาด น้อยปานใดก็คุ้มจิ้มเอา <laughs> จะได้ไปซื้อของไอ้ทิศที่ฟ้าว พ่อแม่พี่น้อง โทรมาแล้ว เอารังผึ้งเพิ่นออกนี่ เห็ดเผิ้งเกาลัด พุ้นน่ะ ขาวจูนพูน เผิ้งเกาลัดสวยๆ อันนี้เห็ดเผิ้งขมดอกจ้ะนี่ อันนี้เห็ดเผิ้งขมจ้ะ ต้มล้างน้ำ ต้มจักน้ำหนึ่งสองน้ำ ผู้มักขมก็ต้มน้ำเดียว ผู้บ่มักขมก็ต้มจักสองน้ำ บ่มีเน่า นี่เน่าอยู่ดอกเดียวน้อยๆ ดอกน้อยนั่นล่ะจ้ะ ดอกเน่า นอกนั้นขาวจูนพูนอยู่ มื้อนี้ผู้ใดมาก็ได้เห็ด ผู้ใดมาก็ได้เห็ด หมานสุคนละมื้อนี้ เสียงคนบ่ย่างบ่ออกมาในป่า โอ้ย น้อยๆ นี่ อวบอันเต่งตึง อันนี้ หมวกได้อยู่ <laughs> อันนี้ ทางนี้หันหน้ามาทางพี้ ไล่เก็บดอกน้อยๆ แล้วก็ไล่เก็บดอกใหญ่หันหน้ามาทางพวกเจ้า เสียงเขาเจ้าเว้าออกมาจ้ะ เสียงฝรั่ง อันนี้มันแฉะแล้วจ้ะ แต่มันเหลืองซื่อๆ มันแฉะ บ่ได้เน่าจ้ะ เสียงฝรั่งบอกกันมา อ้วน เสียงคนแด่น บอกกันออกมานะ บ้านเราดินสอ ขายาวหลายจ้ะ นะ ไง เจ้าหาย่างตรงมาจอยนั่งตัดเห็ดอยู่นี่ โอ้ย พุ้นน่ะ สุดยอดอีหลีขาเห็ด ขาแข็งปังเลยจ้ะ อุ้ย สุดยอด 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 สุดยอดเห็ด เบิ่งแน่นี่ เบิ่งแน่นี่พวกเจ้าพุ้นน่ะ เลิศอีหลีบ่จ้ะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ ถ่ายดอกยักษ์ใหญ่ไปเลย พุ้น สุดยอดบ่พุ้น เลิศอีหลีจ้ะ ย่างบอกมาทางจอยเด้น่ะ พุ้นนะจ้ะ เลิศ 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 ดอกนี่ ดอกนี่นะสุดยอดเลยนี่ ขาเหลืองซื่อๆ บ่เน่าจ้ะ ไม่มีเน่า เหลืองแต่ไม่เน่าจ้ะพ่อแม่พี่น้อง สุดยอด สุดยอดดอกเห็ด เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ โอ้ย เบิ่งแน่นี่ สุดยอดปะนี่ ดอกเดียวนี่สุดยอดอีหลี เลิศจ้ะ เลิศจริงๆ มาใส่เบิ่งเห็ดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เป็นไดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้ะเด้อ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมจ้า ขอให้ร่ำรวยสุขคนอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ บ่แม่นคน DENMARK พ่อใหญ่หนวดแล้วพ่อแม่พี่น้อง